But that is just the beginning.
Paramount Picture และ M Picture ปล่อยตัวอย่างแรกสุด Snake Eye G.I. Joe Origins หนังตะลุง Hot News เฮนรี่โกดิงนะฮะจาก Crazy Rich Asia จะมารับบทเป็น Snake Eye นะครับก่อนที่จะเข้าร่วมกับหน่วย G.I. Joe นั่นเองฮะเรื่องราวของชายหนุ่มผู้ดื้อรั้นและก็เป็นผู้ที่เงียบขรึมคนนี้ฮะก่อนที่จะถูกต้อนรับเข้าสู่สำนักนินจาโบราณของญี่ปุ่นที่ใช้ชื่อว่าอาราชิคาเงะฮะหลังจากที่ได้ช่วยชีวิตของทายาทที่แท้จริงของสำนักเอาไว้นะฮะเมื่อไปถึงที่ญี่ปุ่นแล้วเนี่ยทางสำนักอาราชิคาเงะฮะได้สอน Snake Eye เกี่ยวกับวิถีของนักรบนินจาฮะขณะเดียวกันก็ให้สิ่งที่ Snake Eye ปรารถนามากที่สุดนั่นก็คือสิ่งที่เรียกว่าบ้านนั่นเองครับแต่เมื่ออดีตความเป็นมาของเขาถูกเปิดเผยครับทำให้ศักดิ์ศรีและความจงรักภักดีของ Snake Eye เนี่ยต้องเผชิญกับบททดสอบแม้ว่ามันจะหมายถึงการสูญเสียความเชื่อใจจากผู้ที่ใกล้ชิดเขาก็ตามนั่นเองฮะสำหรับใครที่เป็นแฟนๆของ G.I. Joe นะครับก่อนหน้านี้นะฮะทาง G.I. Joe เนี่ยเป็นของเล่นมาก่อนแล้วก็เคยมีการทำเป็นการ์ตูนแอนิเมชันของทางอเมริกานะครับชื่อซีรีส์ว่า G.I. Joe นี่แหละแล้วก็เคยมีการถูกทำเป็นภาพยนตร์แล้วถึง2ภาคด้วยกันนะฮะภาคแรกเนี่ยที่นำแสดงโดย Channing Tatum นะฮะแล้วก็ภาค2เนี่ย Channing Tatum ก็มีเหมือนกันแล้วก็มีคนที่มาเสริมเลยก็คือ The Rock นั่นเองฮะสำหรับ G.I. Joe นะฮะคือซีรีส์ที่พูดถึงเรื่องของหน่วยโจครับหน่วย G.I. Joe นี่คือหน่วยที่รวบรวมสุดยอดทหารที่เก่งในด้านนั้นๆครับมารวมอยู่ในหน่วยเดียวกันที่จะมาปฏิบัติภารกิจที่เรียกว่าแทบจะเป็นไปไม่ได้หรือภารกิจที่มันยากมากๆในหน่วยนี้นั่นเองฮะในภาพยนตร์เรื่อง Snake Eye G.I. Joe Origin เนี่ยจะมีนักแสดงเพิ่มเติมมาอีกนะครับตอนนี้นะฮะยังมีภาพที่ปล่อยออกมานอกจากภาพของเฮนรี่โกลดิงแล้วยังมีการเปิดเผยภาพนิ่งของภาพยนตร์เรื่องนี้ออกมาด้วยครับนอกจากเฮนรี่โกลดิงแล้วก็ยังมีฮารุกะอาเบะฮะในบทของอากิโกะซามาร่าวิฟวิงนะฮะในบทของสกาเลตแอนดรูโคจิในบทของ Storm Shadow หรือก็คือทอมมี่นั่นเองเรียกว่า Storm Shadow เนี่ยถ้าใครเป็นแฟนๆของ G.I. Joe จะรู้อยู่แล้วนะฮะระหว่างนินจาขาวกับนินจาดำ Snake Eye กับ Storm Shadow สองคนนี้คือคู่ปรับตลอดกาลกันครับระหว่าง Snake Eye กับ Storm Shadow นั่นเองนะฮะ Snake Eye นินจาสีดำกับ Storm Shadow ที่เป็นนินจาสีขาวที่อยู่ฝ่ายขององค์กรครอบบ้านั่นเองครับและเออร์ซูล่าคอเบโรในบทของตัวร้ายบารอนเนสนะฮะในภาพยนตร์เรื่องนี้เนี่ยยังมีอีโกอูไวและทาคาฮิโร่ไฮเระนะครับมาร่วมรับบทสมทบด้วยเหมือนกันภาพยนตร์เรื่องนี้จะได้การกำกับจากโรเบิร์ตสเวนเก้นะฮะจากเรดนั่นเองใครที่เคยดูภาพยนตร์เรื่องเรดนะผมบอกได้เลยว่าเรื่องนี้สนุกมากๆที่บรูซวิลลิสเล่นมาตอนนี้มีออกมา2ภาคด้วยกันนะฮะ
Join us.
What do I have to do?
But that is just the beginning.
I'm on a new level.
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วย เพื่อไม่ให้พลาดข่าวสารวงการภาพยนตร์แบบนี้ได้ทุกวันที่ช่อง ILEXANDER Channel